สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า ทาโรต์นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ดวงความรักขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้าความทุ่มเท ความรับผิดชอบชาวธาตุไฟเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทด้วยใจ คุณเป็นคนที่ทำในหน้าที่ของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง หรือการที่แบกภาระหรือความรับผิดชอบในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟมีไพ่พลังงานไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญคือความเติมเต็มคือความเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจมีการที่ได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคตหรือการวางแบบแผนหรือการวางเป้าหมายอนาคตซึ่งกันและกันหรือมีการพบเจอในการทำงานในหน้าที่ของคุณอยู่ในตอนนี้เก้าดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากสำหรับบางท่านอาจมีการที่เสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมายังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของเราไม่ได้มีพลังงานไพ่ควีนออฟครับราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยก็คือหัวใจอารมณ์และความรู้สึกของเราหัวใจที่เราอยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าให้กับคนที่แคร์ใจให้กับคนที่ชัดเจนในความรู้สึกของเราหรือมีพลังงานไพ่ความเกื้อหนุนหรือการเกื้อกูลในช่วงนี้จะพบเจอกับคนที่เอาใจเก่งคอยดูแลคอย take care หรือการที่มีมิตรภาพดีๆในช่วงนี้มีไพ่ของห้าเหรียญห้าเหรียญคือความเหน็บหนาวคือความอ้างว้างกับอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังลืมภาพเก่าๆลืมภาพเดิมๆในความเสียใจในความผิดหวังในความทุกข์ในความเศร้าในความเสียใจอดีตที่มันคงย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่คุณจะทำในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้ดีที่สุดในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าคุณเป็นคนที่เผชิญหน้าและแก้ไขทุกปัญหา ด้วยตัวของคุณเองนะในเส้นทางเดินของเราไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเราต้องฝ่าฟันและการเผชิญหน้ากับความเป็นไปและความเป็นจริงนะครับเป็นพลังงานไพ่หกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอการหรือมีคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนในเรื่องความรักในช่วงนี้อาจจะมีการที่เราได้พบเจอกับคนที่เอาใจหรือคอยดูแลหรือการที่มาช่วยกันในเรื่องการเงินนะครับเป็นพลังงานไพ่สามถ้วยสำหรับบางท่านอาจมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามมีพลังงานไพ่สี่ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เราหวังกับสิ่งที่เราฝันไว้หรือไม่ได้ดั่งใจกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของเราเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยมือกันไปในวันหนึ่งที่เรากลับมานิ่งในวันหนึ่งที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมีคนที่กำลังร้อนรนมีคนที่ขาดคุณไม่ได้โอกาสในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เหมือนมีความเข้าใจมีความคิดเดียวกันมีมุมมองเดียวกันมีทัศนคติเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่หกหกถ้วยคือคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมหรือมีคนที่อยู่ในสถานที่เก่าๆในสถานที่เดิมๆที่เคยมีคุณอยู่หรือคนเก่าคนเดิมอยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ลืม ลืมไปว่าคุณเป็นใครคุณกำลังทำความรู้จักกับตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกของคุณจิตใจของคุณการแคร์ใจและความรู้สึกของเราเองการให้อภัยในสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังให้อภัยกับทุกๆเรื่องการปลดปล่อยแห่งจิตวิญญาณและความรู้สึกของเราออกไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการในความท้าทายการเผชิญหน้าและการแก้ไขและการยืนหยัดด้วยสิทธิในตัวของคุณคุณเป็นคนที่รักความเป็นตัวตนของคุณหรือสิทธิและเสรีภาพและความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหามาเยอะนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน อิงวาดนะครับเป็นไพ่ของความเติบโตความอุดมสมบูรณ์ช่วงเวลาของความไร้กังวลครอบครัวที่อบอุ่นการปลอบประโลมและการบรรเทาความ เป็นตัวตน ในความรู้สึกของเราที่เคยเสียใจที่เคยผิดหวังสำหรับบางท่านอาจจะเคยผิดหวังและเสียใจกับอะไรดีที่ผ่านมาโอกาสความรักครั้งใหม่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ได้เริ่มต้นหรือการกลับมารักตัวเองการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของเราเองหรือความเอาใจใส่หรือการดูแลหรือมีสำหรับบางท่านมีการที่หกถ้วยนี่คือคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาขอโอกาสอยากกลับมาขอคืนดีหรือเข้าไปพบเจอกับคนที่ไม่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือคนที่ คบไปเรื่อยหรือคนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนมีพลังงานไพ่คนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมตุลกุมเมถุนนะครับ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณอยากได้รับความชัดเจนอยากได้รับกับความจริงใจอยากได้รับกับความซื่อสัตย์และความดูแลและความห่วงใยหรือสำหรับบางท่านอาจจะไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงวันเกิดหรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบมาเจอกันหรือคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักและความเสียใจ ขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟว่าความรักของชาวธาตุไฟเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่เอทออฟครับ ความรู้สึกที่มันอาจเป็นฝ่ายเราที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองหรือโอกาสที่เราจะมอบให้ใครใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือเป็นฝ่ายเราที่เดินหันหลังเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะปล่อยกับอดีตที่ผ่านมาเริ่มต้นเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเอง King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุ่งมั่นคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจในเรื่องการงานของคุณคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยใจของคุณด้วยความชัดเจนด้วยความรู้สึกของคุณพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์หนึ่งเหรียญโอกาสใหม่สิ่งใหม่โชคดีในวันนั้นมีคนที่กำลังเสียใจและกำลังเสียดายโอกาสที่ได้อยู่กับคุณในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจในวันที่สายในวันที่ห่างกันไปมีไพ่ของดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆหรือมีเรื่องราวค้างคาใจของเขาคนนั้นที่ยังไม่ได้บอกคุณที่ยังไม่ได้พูดกับคุณที่ยังไม่ได้เคลียร์กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะซาโดซานความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการเป็นพลังงานไพ่กิเลสหรือมีคนที่เหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ความหลอกลวงและการหลอกลวงของคนคนนั้นกำลังได้รับความเจ็บปวดในตัวตนของเขาในความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาข้างรักคุณแคร์คุณเอาใจใส่คุณนะมีคนที่กำลังแอบหึงมีคนที่กำลังแอบหวงมีคนที่กลัวที่จะเสียคุณไปสามดาบความเจ็บปวดความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมีคนที่เจ็บปวดในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดในตอนนี้ของเขาหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนคนอดีตที่ผ่านมายอมรับผิดยอมรับกับสิ่งที่ผ่านผิดไปแล้วเขายอมรับในทุกๆเรื่องที่เขาทำไว้กับคุณเขาอยากกลับมาชัดเจนเขาอยากกลับมาแก้ไข ในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปจัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงการกระทำที่ผ่านมาไม่มีคนที่เชื่อมั่นไม่มีคนที่เชื่อใจหรือคำพูดของเขาในวันนั้นที่เคยสัญญากับคุณไว้ว่าเราจะดูแลกันว่าเราจะทำเพื่อกันอย่าอยู่ในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจมีคนที่กำลังเหมือนในจัตติกเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาสัญญากับคุณใหม่เขายอมรับผิดในสิ่งที่เขาเคยผิดสัญญาที่ให้ไว้กันมีไพ่ของ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดคุณกับเขายังมีใจที่ผูกพันยังมีจิตที่ผูกมัดความรู้สึกของเขากับคุณยังเหมือนมีความรู้สึกเดียวกันอยู่ความรู้สึกที่มันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีมุมมองเป็นของตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีมุมมองและแนวคิดและความเป็นตัวตนเองสูงของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นความสุขที่อยู่เป็นโสดหรือสถานะที่เป็นโสดเราจะเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เราอาจจะเป็นการที่เรียนรู้ในนิสัยใจคอตอนนี้คุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะแต่ก่อนคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมา Two of Cups ความรักความผูกพันโชคชะตาหมุนวนให้เราได้มาพบเจอกัน The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้คู่อธิษฐานคู่คนที่ขอพรวันเวลานำพาให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบมาพูดมาคุยเหมือนพบเจอแล้วเหมือนต้องชะตาเหมือนถูกชะตาคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณเหมือนการที่มีเป็นคนที่มีความเท่าเทียมเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นคนที่เหมือนเข้าใจในหัวอกเดียวกันในความรู้สึกเดียวกันคนที่รักคนที่แคร์เขาพร้อมที่จะห่วงใยเขาพร้อมที่จะดูแลเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์ได้นะครับนะขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับว่าในปัจจุบันความรักเป็นเช่นไรนะสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ทุ่มเทในเรื่องการงานความรับผิดชอบหรือการที่เรามองถึงอนาคตในเรื่องการเงินของเราหน้าที่ของเราสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอโอกาสความรักครั้งใหม่อขอดูพลังงานไพ่โอกาสความรักที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นแบบไหนนะครับเป็นพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นการดูแลเป็นการห่วงใยเป็นการที่เหมือนคุณเป็นคนที่เข้มแข็งกับตัวของคุณเองหรือเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่เคยที่รู้ว่าคุณน่ะอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักในสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่เหมือนเหมือนคุณเป็นฝ่ายที่ปิดกั้นเป็นฝ่ายที่มีกำแพงในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือมีพลังงานไพ่ความหงุดหงิดความว้าวุ่นความไม่สบายใจ ในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับเรื่องราวที่มันอาจจะมีการที่มีปัญหาบ้าง แต่จะสามารถผ่านปัญหาไปได้ในช่วงนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Page of Cups เด็กถือถ้วย คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่แห่งการพบเจอ พบเจอกับคนที่เหมือนเป็นคนที่ แคร์เรามากนะ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน มีไพ่ของการทักทาย การแอบสืบแอบส่อง มีคนที่มองโปรไฟล์คุณมองรูปคุณมองภาพคุณ หรือเป็นการที่คุณแลกการติดต่อกับเขาในช่วงนี้ หรือมีคนเก่าๆคนเดิมๆที่กำลังแอบมองกำลังแอบสืบแอบส่องเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณหนักมาก มีไพ่ของ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงิน หรือคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจ การเงินการลงทุน เป็นคนที่มีการที่เข้ามาแล้วเหมือนเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในเรื่องการเงินดูแลแก่คุณห่วงใยคุณหรือการที่เรากลับมานิ่งในบัลลังก์ของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่มองดูถึงสถานการณ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ โอกาสการเริ่มต้นการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการเปลี่ยนที่อยู่หรือการที่ย้ายถิ่นฐานในที่อยู่อาศัยหรือการที่เราได้ทำงานในสถานที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย มันเหมือนความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นฝ่ายที่กำลังรอคอยซึ่งกันและกันรอคอยการพบเจอรอคอยการที่เราจะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะกลับมา ทำเพื่อกันนะ มันเหมือนกับการที่คนอดีตกำลังอยากกลับมาหาคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบดาวความเจ็บปวด ความเหน็บหนาว มีคนที่เจ็บปวด มีคนที่เหน็บหนาว มีคนที่อ้างว้าง ในวันที่เขาโดดเดี่ยว ในวันที่เขาไม่เหลือใคร เป็นฝ่ายเขาที่หันไปทางไหน ไม่มีคุณอีกแล้ว เขาอยากพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง Eight of Cups ขอโอกาสในการเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ King of Wands หรือมีการที่พบเจอกันในงาน ในสายงานเดียวกัน หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุ้นหน้าคุ้นตา คุณเคยคบ คุณเคยพูด คุณเคยคุยด้วยกันมานะครับ เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นที่ดีการสานสัมพันธ์ การที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปและพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่วันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่มีคุณคนที่คนคนหนึ่งที่อยากเข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณ เขาอยากเข้ามาอยู่ในความรู้สึกของคุณ เขาอยากจบทุกกาลเวลาไว้ที่คุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้า ความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังผิดหวังในเรื่องความรัก ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆ หรือกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นไพ่ของจัดเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเรื่องบังเอิญและไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มันอาจจะมีเรื่องเรื่องที่เป็นเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกันด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงแห่งรักนะ มีไพ่ของ Queen of Wands ราชินีไฟนะครับ คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความผูกพันกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ได้นะ มันเหมือนความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่ต่างคนต่างมีจิตใจที่เดียวกัน ความรู้สึกเดียวกัน ที่ตามหากันจนเจอ คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยคนที่ผูกพันซึ่งกันและกันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญคือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นฝ่ายฝ่ายเขาที่พาคุณไปรู้จักครอบครัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นญาติ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเขานะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากสร้างอนาคต อยากมีทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เราคุณกับเขาพูดคุยและหวังถึงเรื่องอนาคตร่วมกัน มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ คนที่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง คนที่มีพร้อมในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบหน้าที่ของเขา แล้วก็มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีมุมมอง คนที่มีแบบแผน คนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะ มีพลังงานไพ่การแอบสืบ การแอบส่อง มีคนที่อยากทักทาย มีคนที่อยากพูดคุย มีคนที่อยากเคลียร์ใจ The Tower การจับได้ หรือการโป๊แตกสำหรับบางท่านอาจมีการที่มีสิ่งที่แตกหักพังไป หรือมีพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้ มีไพ่พลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการแข่งขันความทุ่มเทการดูแล คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นตัวตนสูง และก็มีความเป็นผู้นำและมีความเป็นคนที่ปกป้องในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ในมือถือดาบความรู้สึกของคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวและปัญหามาเยอะ มีคนที่เข้ามาแล้วมันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจของคุณ กลัวใจของคุณไม่ให้โอกาสหรือให้ ให้โอกาสที่เขาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนเก่าๆคนเดิมๆกำลัง กำลังเหมือนความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดในวันที่เขากลับมาแล้วกลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขาความอึดอัดความปิดบังการซ่อนเร้นการเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่ได้สำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนมีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลง Knight of Cups เป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรคนที่เข้ามาแล้วมันเหมือนความห่วงใยและความผูกพันและการช่วยเหลือและการเกื้อกูลกัน Knight of Wands ความห่างไกลมีคนที่ห่างไกลจากคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นรักทางไกลหรือเป็นรักที่เหมือนความรู้สึกของคุณกับเขายังมีความรู้สึกที่ผูกพันและมีความรู้สึกที่โหยหาซึ่งกันและกัน และก็อยากมีความมั่นคงไปด้วยกันนะสี่ไม้เท้าคือไพ่ของความมั่นคงการลงหลักการปักฐานการใช้เวลาและความทุ่มเทนะความรักคือการให้ให้และเห็นรอยยิ้มของคนที่รักของคนที่แคร์ความรักคือการที่ห่วงใยความรักยังไม่สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการอยู่ร่วมกันและการใช้เวลาและในวันที่คุณกับเขามีแบบแผนและมีเป้าหมายเดียวกันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ สองไม้เท้านะเป็นไพ่แห่งการรอคอยการเฝ้ามองหรือการกลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในแบบเดิมคุณเป็นคนที่มองโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไปโลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดเวลาโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่ถ้วยนะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์คุณคือหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครแรงดึงดูดพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่หรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลเป็นพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญา ข้อตกลงและการตกลงซึ่งกันและกันมีคนที่เข้ามาสัญญาในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่ควีนอวัตเคิลเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งการนิ่งดูดูในแบบของเราอยู่ในที่ที่เป็นของเรานะในตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงในเรื่องการเงินนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีไพ่ของเจ็ดถ้วยมีพลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยหรือมีไพ่ของการที่คนที่ เป็นคนอดีตของคุณอยากหวนกลับและอยากกลับมาขอโทษเขารู้ใจตัวของเขาเองแล้วว่าใครคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วยเขารู้แล้วว่าในเส้นทางเดินที่ภาคแห่งรักมันเป็นเช่นไรความรู้สึกทั้งทุกข์เศร้าเสียใจของเขาคนนั้นในสิ่งที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาและมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดของเขาในตอนนี้มีคนที่อยากให้คุณเชื่อมั่นและให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาสัญญากับคุณคนอดีตอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เป็นปัจจุบันหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเป็น คู่กันคู่คนที่เรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์หรือการเริ่มต้นในห้วงความรักในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อหมอข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ